เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าฮอร์โมน melatonin นอกจากจะช่วยเรื่องของการนอนหลับแล้ว ยังช่วยเสริมภูมิคุ้มกันของเราได้ด้วยนะ ส่วนมันจะเสริมยังไง เสริมได้ขนาดไหน เสริมจริงหรือเปล่า ฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ ฮอร์โมน melatonin คืออะไรนะคะ ฮอร์โมน melatonin จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ร่างกายของเราสามารถสร้างได้ตามธรรมชาติค่ะ ซึ่งจะสร้างจากต่อมใต้สมองที่ชื่อว่าต่อม pineal gland ซึ่งตามธรรมชาติแล้วเราจะสร้างฮอร์โมน melatonin เมื่อร่างกายเจอกับแสงแดดในตอนเช้านั่นเองค่ะ ส่วนจะเริ่มหลั่งออกมาตอนที่ร่างกายของเรากำลังจะหลับนั่นก็คือช่วงที่เจอกับสภาพแวดล้อมที่มืดสนิทนั่นเองค่ะทำให้ฮอร์โมน melatonin ของเราหลั่งออกมาเพื่อเตรียมพร้อมในการนอนหลับนั่นเอง ทีนี้ฮอร์โมน melatonin เนี่ยเขาไม่ได้มีหน้าที่ช่วยเฉพาะเรื่องของการนอนหลับเท่านั้นนะคะอีกหนึ่งหน้าที่ที่มีความสำคัญไม่แพ้กันก็คือเขาเป็น antioxidant หรือสารต้านอนุมูลอิสระตัวสำคัญของร่างกายของเราเลย เมื่อเป็นตัว antioxidant นะคะ เขาจะช่วยให้เราแก่ช้าลง และยังช่วยให้เรามีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงมากขึ้นด้วยค่ะ ดังนั้นจึงเป็นเหตุผลหนึ่งนะคะที่คนที่เจ็บป่วยไม่สบายบ่อยๆ หรือคนที่ต้องการมีร่างกายที่แข็งแรงขึ้น เราจึงจะแนะนำทั้งคนไข้แล้วก็เพื่อนๆของเราให้นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนั่นเองค่ะ ทีนี้เมื่อเจ้าฮอร์โมน melatonin มันสำคัญขนาดนี้นะคะ ปัญหามันก็อยู่ที่ว่าเมื่อเราอายุมากขึ้นเราแก่ขึ้นนะคะฮอร์โมน melatonin กลับสร้างได้น้อยลงเมื่ออายุมากขึ้นค่ะ ด้วยสาเหตุอะไรเกิดจากเจ้าต่อมใต้สมองของเราหรือต่อม pineal gland เนี่ยฝ่อลงตามอายุนั่นเองค่ะ การทำงานของเขาแย่ลง ฮอร์โมน melatonin จึงผลิตน้อยลงตามไปด้วยค่ะ ทีนี้เนี่ยเมื่อเจ้าฮอร์โมน melatonin น้อยลง สิ่งที่เกิดขึ้นคือภูมิคุ้มกันก็จะแก่ลงตามไปด้วยค่ะ เกิดสิ่งที่เรียกว่า immune senescence นั่นเอง ซึ่งสิ่งนี้นะคะจะทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีโอกาสเจ็บป่วยได้ง่ายขึ้น รวมถึงมีโอกาสเกิดเป็นมะเร็งบางชนิดได้มากขึ้นด้วยค่ะ แล้วที่บอกเนี่ยมันจริงขนาดนั้นเลยเหรอ หมอจะพาไปดูงานทดลองงานหนึ่งค่ะ เป็นงานวิจัยที่เขาทดลองโดยการให้เจ้าฮอร์โมน melatonin นี้เข้าไปในหนูแก่ๆค่ะ เพื่อดูว่าสุขภาพของหนูเหล่านี้จะเป็นยังไงต่อไป ผลปรากฏว่านะคะในหนูที่ได้รับ melatonin มีเจ้าตัว T เซลล์หรือว่าเซลล์ภูมิคุ้มกันของเรามีปริมาณที่มากขึ้น นอกจากจำนวนของเซลล์ภูมิคุ้มกันตัวนี้ที่มากขึ้นแล้วนะคะ การทำงานของมันก็ดีขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ ทำให้หนูเหล่านี้สามารถกำจัดเชื้อโรคได้ดีขึ้น มีภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เนื่องจาก melatonin เป็น antioxidant ตัวสำคัญช่วยกำจัดสารอนุมูลอิสระ ตัวอนุมูลอิสระในหนูเหล่านี้ก็จะน้อยลง และทำให้การอักเสบเรื้อรังตามที่ต่างๆ ในร่างกายของหนูเหล่านี้น้อยลงด้วยเช่นกันค่ะ ทีนี้นอกจากในคนที่มีอายุเยอะแล้วนะคะ ในวัยรุ่นรุ่นอย่างพวกเรารวมหมอด้วยก็ได้แล้วกันนะคะ อาจจะยังวัยรุ่นอยู่ melatonin ก็มีความสำคัญเหมือนกันค่ะ แม้แต่ในคนสุขภาพดีนะคะ การให้ melatonin เข้าไปนะคะ จะช่วยทำให้เซลล์ภูมิคุ้มกันคือตัว T เซลล์และ เอ็น เค เซลล์นะคะ เพิ่มขึ้นทั้งปริมาณและประสิทธิภาพในการทำงานนะคะ ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราสามารถกำจัดเชื้อโรค เชื้อแบคทีเรีย เชื้อไวรัส และเชื้อราได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีงานวิจัยค่ะที่ระบุเอาไว้ว่า melatonin เนี่ยจะช่วยเสริมเรื่องของเซลล์ภูมิคุ้มกันชนิดหนึ่งที่เรียกว่า เอ็น เค Cell หรือ Natural Killer Cell นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นเซลล์ภูมิคุ้มกันชนิดหนึ่งที่สามารถกำจัดเซลล์มะเร็งของร่างกายเราได้ด้วยค่ะ ทำให้สามารถยับยั้งเซลล์มะเร็งบางชนิดได้ แม้ว่าจะยังเป็นเพียงงานวิจัยในหลอดทดลองนะคะ แต่ก็แนวโน้มผลออกมาค่อนข้างดีเลย แม้ว่าข้อมูลอาจจะยังไม่ชัดเจนนะคะ แต่การพยายามพักผ่อนให้เพียงพอ เพื่อเสริมสร้างการสร้าง melatonin ของร่างกายของเราก็ไม่ใช่เรื่องแย่เลยนะคะ ช่วยในเรื่องของการนอนหลับ ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน และอาจจะยังช่วยลดโอกาสการเกิดมะเร็งบางชนิดได้ด้วยค่ะ ทีนี้เรามาสรุปกันนะคะว่าเราได้อะไรจากคลิปนี้บ้าง คลิปนี้หมอเน้นหนักไปเรื่องของ melatonin ค่ะ นอกจากช่วยเรื่องของการนอนหลับแล้วยังช่วยเรื่องของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันได้ด้วย เนื่องจากว่าเขาเป็นสารต้านอนุมูลอิสระหรือเป็น antioxidant ตัวสำคัญนั่นเองค่ะ เนื่องจากว่าเขาเนี่ยสามารถช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันผ่านการเพิ่มปริมาณ T เซลล์และ เอ็น เค เซลล์นะคะ ซึ่งเป็นเซลล์ภูมิคุ้มกันตัวสำคัญของเรากำจัดเชื้อโรคได้ดีขึ้น และอาจจะป้องกันโรคมะเร็งบางชนิดได้ด้วยนะคะ ซึ่งผลการทดลองจะเป็นยังไงต่อไป ถ้ามีอัปเดต หมอจะรีบนำมาพูดคุยกับเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่ชอบเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกลิ้งเอาไว้ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆจากหมอนะคะ